แล้วเราก็เลยเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟเหรอ
รถไฟต้องเป็นรถไฟชั้นประหยัดสุดนะครับที่เป็นหลังแข็งๆอ่ะเพราะว่ามันได้มีลมเข้ามาตลอดเวลา
แล้วก็มีไก่ย่างขึ้นมาขาย
เนี่ยมันคือ
มันใช่เลยนะเว้ย
มันดีมันดีเราจะเข้าห้องน้ำไงรถไฟมันก็จอดสถานีใช่ป่ะเราก็เห็นแล้วสถานีมันสถานีใหญ่มันจอดนานแน่นอนพอไปยืนฉี่ใช่ป่ะไอ้โถส้วมรถไฟมันก็จะเป็นแบบโถรอง
โถเงินโถ
โถเงินเงินอ่ะโถเงินเงินอ่ะ
โถเงินเงินเว้
โอ้ยขึ้นเนี่ย
ย เขาเล่าให้ฟัง
แล้วรูตรงอันนี้มันใหญ่มากเลยพี่ผมก็ยืนแบบชิวๆเลยยืนชิวๆไม่ได้จับอะไรเลยนะ แล้วรถไฟเหมือนมันทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหัวตรงหัวมันน่ะแล้วมันกระชากเว้ย แล้วมือผมก็หลุดฟอบลงไป แล้วผมก็เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วไงกูจะมีอะไรติดขึ้นมาบอกว่า คือรถไฟอ่ะต้องเข้าใจว่ามันไม่มีน้ำราดเหมือน
ใช่
สมัยก่อนนะสมัยนี้อาจจะมีแล้วจังหวะนั้นคือเรียบร้อยมันต้องมีอะไรติดขึ้นมาแน่นอน
แจกทองกูแล้ว
แต่คลองแน่นอนแหละขึ้นมาไม่มีอะไรโชคดีไปหน่อย
โอเค5 4 3 2อยากดูความภาคภูมิใจของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูเต็มๆที่ตรงนี้จ้านี่จ้า แนะนำให้ดูด้านบนจ้า เอ้าใหญ่จ้า
ไปถึงขา
ใจจ้า